สวัสดีครับผมพรณสิทธิ์นะครับก็ปกติเนี่ยทำอาชีพเป็นที่ปรึกษานะครับแล้วก็ใช้สายตาใช้สมองนั่งทำงานนานมากนะแล้วก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาตัวช่วย ปกติก็เป็นคนที่กินวิตามินหลากหลายนะแล้วกินทีนึงเนี่ยกินเป็นกำเลย ผมเองก็เลยรู้สึกว่าถ้ากินวิตามินเยอะๆแบบนี้เป็นกำมือเนี่ยบ่อยๆเนี่ยผมคิดว่าตับน่าจะพังเอ๊ะเราจะทำยังไงดีที่จะสามารถหาตัวช่วยที่ทานแล้วทีเดียวเนี่ยได้วิตามินครบ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสายตาเรื่องการใช้สมองเรื่องความเหนื่อยล้าให้จบเลยทันที ก็มีเพื่อนแนะนำนะครับให้ทาน Cal-copa ซึ่งเป็นวิตามินรวมนะที่ทานเสร็จแล้วเนี่ยจบครบทุกความต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสายตาที่มีวิตามินเป็นสารสกัดที่ทำให้สายตาเนี่ยดีขึ้นไม่อ่อนล้านะครับแล้วก็ช่วยบำรุงสมองนะครับที่ทำให้ผ่อนคลายไม่เครียดนะทำให้ผมเนี่ยสามารถทำงานได้ดีขึ้น และที่สำคัญเนี่ยผมเองนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยช่วงเย็นๆเนี่ยก็จะมีอาการอ่อนเพลียทำให้ต้องการทานวิตามินนะครับแล้วก็ดื่มวิตามินที่ทำให้ผมสามารถเนี่ยช่วยลุยงานได้ตลอดทั้งวัน และที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับผมเนี่ยก็คือการบำรุงเรื่องเกี่ยวกับกระดูกนะฮะเพราะว่าการนั่งอยู่เก้าอี้เป็นเวลานานๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้ปวดหลังนะแล้วก็หลังจากที่ได้ทานมาแล้วเนี่ยประมาณ 2 เดือนนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นแฟนคลับแคลโคป้านะทำให้ผมเนี่ยมีอาการดีขึ้นนะครับสมองไม่ตื้อแล้วก็ทำงานลุยงานได้อย่างเต็มที่ครับแล้วก็ทานแค่แคลโคป้ากล่องนี้กล่องเดียวนะครับสามารถที่จะทานได้ง่ายๆฉีกซองแล้วก็ผสมน้ำดื่มง่ายๆนะครับแล้วก็เราสามารถลุยงานไปด้วยกันครับแคลโคป้ารสชาติดีมีวิตามินครับ